ค่ะพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นกับพระเอกน้อยหน้ามนน้องดลธนาดลค่ะ ล่าสุดค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นน้องดลธนาดลออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวของน้องดลเองนะคะ บอกว่า ตื่นขึ้นมามาเดือดแถบาดนี่ว่าสั่น อ้าวเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะแล้วก็เลื่อนมาเบิงอีกโพสต์ต่อมากัน ต่อมาอีกพี่น้อง น้องดลก็เลยบอกว่ามาพี่น้องคะทางด้านน้องดลธนาดลค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ต่ออีกนะคะ บอกว่า ผมว่าจะไม่พูดแล้วนะครับ แต่ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ตื่นมาเจอแบบนี้ก็เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สด พูดหมดเปลือกว่าสั่นพี่น้องทางด้านน้องดลธนาดลนะคะ แล้วเฮาก็เลยไปเลื่อนเบิงพี่น้อง เจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพี่น้องคะซึ่งไม่ระบุตัวตนว่าเป็นใครพี่น้อง บ่มีรูปบ่มีหยัง ค่ะ แล้วคอมเมนต์นั่นพี่น้องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ ได้คอมเมนต์บอกว่า พี่น้องเอ้ยยายศรีสิอ่านออกบ่นอบาดนี้ เขียนหนังสือก็บ่ถือกระตุกกระตัก ทำให้ผู้อ่านอ่าน บ่ถือดอกค่ะนี่ นะคะ เพราะว่าเพิ่นเปียเขียนหนังสือคือบ่ชัดเจนมาก กระท่อนกระแท่นนะคะเดี๋ยวยายศรีสิพยายามอ่านให้มันได้ใจความที่สุดนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์นี่ไม่ระบุตัวตนว่าเป็นใคร เป็นคนที่ออกมาเขียนหนังสือแบบอ่านไม่รู้เรื่องมากนะคะ บอกว่าแม่เคยชอบพี่จ๋านะ แต่ต่อไป จะไม่ติดตาม แล้วและไม่สมควรเป็นพี่จ๋าของน้องอาย ทำตัวไม่เหมาะสมกับแม่แม่พี่ๆที่รักและติดตาม พี่จ๋าใครๆเตือนไม่ฟัง คบใครไม่คบ คบนางเอก ขอ ยายสิทธิ์ขอไม่เอ่ยชื่อน้อง เพราะเป็นการให้เกียรติน้องนะคะพี่น้อง เขาบอกว่าคบกับนางเอก คนนี้แหละ แถวแถวบ้าน เรียก11รอดอว่าซ่านพี่น้อง ค่ะแถวแถวบ้านเอิญคนที่น้องโดนคบเนี่ย เอิญว่า11รอดอว่าสั่นพี่น้องคะ ค่ะ เรียกว่า11รอดอค่ะ ลูกที่บ้านก็มีสามีก็มีมาแล้ว อยากรู้จริง พวก FC ที่เข้าข้าง แก้ตัวให้คงจะทำตัวเหมือนนางเอกคนนี้ ดีไม่ดี FC หรือแม่ บางคน 11 รอดอเหมือน พวกเราโพสต์ ความจริง ว่าเราป่วยบ้างบ้ามั่ง จริงแล้วพวกที่ว่าเราป่วยกว่าเราอีกบ้ากว่าเราอีกนี่แหละเขาเรียกพวกไร้สมอง มาเม้นแรงๆ ก็ตอบกลับแรงๆพวกไร้สมอง ว่าสั้นพี่น้องพี่น้องเข้าใจบ่ยายสิทธิ์ก็พยายามอ่านแบบเพิ่นเขียนผิดหลายเด้อค่ะแต่ว่ายายสิทธิ์พยายามอ่านให้มันฟังได้ที่สุดค่ะได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสรุปนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้ ได้ออกมานะคะคอมเมนต์บอกว่า บ่ชอบไม่ชอบพี่จ๋าเลยนะคะตั้งแต่ติดตามมาบ่สมควรมาเป็นพี่จ๋าของน้องอาอายจังสันจังซี่แล้วมีหนำซ้ำยังมาคบคนแถวบ้านนะคะมาพบนางเอกคนนี้ล่ะแถวบ้านเขาเอิ่นว่า11รอดอว่าซั่น แล้ว ลูกผัวก็มีแล้วว่าซั่นนะคะ ดีบ่ดีแม่บางคนก็สิ11รอดอเหมือนที่พวกเราว่านั่นแหละ พี่น้องมันหมายความว่าจังใดนี่ทำไมออกมาคอมเมนต์แรงขนาดนี้ล่ะ นะคะแล้วฮู้ได้จังใดว่าผู้ใด11 12พี่น้องคะนี่ล่ะนี่ล่ะคอมเมนต์พี่น้อง เป็นแบบนี้แหละคอมเมนต์ที่ไม่มีประโยชน์ หลังจากที่แม่แฟนคลับ FC คนที่ฮักและติดตามน้องดลธนาดลนะคะพี่น้องคะไผก็รู้ถ้าได้ติดตามเสียงวิหกจริงๆแล้วจะรู้ว่าน้องดลธนาดลเป็นเด็กที่นอบน้อมถ่อมตนเป็นเด็กที่น่ารักมากๆค่ะผู้ใดได้สัมผัสถึงจะรู้พี่น้องคะแล้วพอแต่เห็นคอมเมนต์นี้พี่น้องคนที่รักนะคะในตัวพระเอกน้อยหน้ามนน้องดลธนาดลนะคะออกมาถล่มยับค่ะสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ ค่ะแล้วน้องดลธนาดลเองนะคะก็ได้ออกมา คอมเมนต์นะคะบอกว่าขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกคนนะครับประสันเพราะว่ามีหลากหลายพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจน้องดลธนาดลนะคะบอกว่าจะพอ โอ้ยนอสันเพิ่นมารู้ดีแท้ตามศิลปินเขาตลอดติยายเอ้ยอยู่ซื่อๆก็ดีแล้วยายอย่าไปวุ่นวายกับศิลปินเขาหลายแค่การแสดงเดินทางเขาก็เมื่อยแล้วยังมาเมื่อยใจน้ำเจ้าอีกติว่าสั่นพี่น้องอันนี้คือทางด้านคุณน้ำพึ่งนะคะเพิ่นได้ออกมาคอมเมนต์ค่ะ นะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง FC ท่านหนึ่งบอกว่าให้นางเอกคนนี้น่ะคนที่ไม่เอ่ยชื่อนี่แหละค่ะพี่น้องให้นางเอกคนนี้ไปแจ้งความหมิ่นประมาทเลยลูกว่าสั่นพี่น้อง สมควรได้มาว่าเพิ่นแรงขนาดนี้เนาะเพราะว่า ถ้าเป็นเฮาเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะบ่ยอมได้มาว่าลูกเฮาขนาดนี้เนาะ11รอดอพะนะพี่น้องเป็นคำที่ ต่ำมากๆ เลยเด้ สำหรับคอมเมนต์แบบนี้นะ แม่ละเหนื่อยใจแทนลูกๆ ในแต่ละมื้อแต่ละเว็นเจอแต่คอมเมนต์ จิตใจสกปรกแท้น้อ ไม่รู้จะหาคำไหนมาว่า แม่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ลูกๆ เสียงวิหคทุกคน ว่าซั่นพี่น้องคะ แบบนี้ก็ต้องเอาเป็นเคสตัวอย่างเลยจ้า แนะนำให้น้อง น้องผู้หญิงแล้วนะคะพี่น้อง ฟ้องนำ ฟ้องเลยจ้า เพราะเขาเอ่ยชื่อชัดเจนมาก คนแบบนี้ปล่อยผ่าน แฮ่งสิได้ใจคัก เนี่ยพี่น้อง สำหรับท่านนี้นะคะ ออกมาแนะนำหรือว่าออกมาคอมเมนต์ให้น้องผู้หญิงคนนี้ออกไปแจ้งความเลยว่าซั่นพี่น้องคะ ให้ย่านุพาไปแจ้งความเลยลูกว่าซั่น แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทได้นะ ถ้าให้เขาแบบนี้นับเงินในกระเป๋าหรือยังคะ น้องดลต้องจัดการ ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ ว่าซั่นพี่น้อง FC แบบนี้ไม่มีดีกว่าค่ะ ตามถึงบ้านเลยค่ะ ต้องการอะไร ว่าซั่นพี่น้อง เหนื่อยใจแทน FC ปสด. ขอให้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ สู้ๆ เด้อครับน้องดล เป็นกำลังใจให้นะน้องดล ก้าวผ่านให้ได้นะ สู้ๆ ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือคอมเมนต์พลังบวกจากแฟนคลับ FC คนที่ได้ติดตามน้องดลธนาดล สิฮู้เองพี่น้องคะว่าน้องดลเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นเด็กน้อยที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วสำหรับเรื่องนี้พี่น้อง บ่อยากอ่านด้วยซ้ำพี่น้อง ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ยายสิทธิ์ก็เหนื่อยใจคือกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นคือสิบ่เฮ็ดอีหยัง คอยจับผิด คอยหาแต่เรื่องมาทำให้ บ่เฮ็ดให้ผู้หนึ่งก็เฮ็ดให้ผู้หนึ่งอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนมันอยู่ที่ใจของคนนะคะ การที่ยายสกาเอิ้นว่าเจ้าของเป็น FC แฟนคลับของเสียงวิหค อย่าสิเอิ้นว่าเจ้าของเป็น FC ของศิลปินท่านใดเลย ถ้าคิดส่ำนี้นะคะ ค่ะ จั่งใดก็ตามซ่างนะคะ สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ ทางด้านยายสิทธิ์เองก็นะคะ ก็ให้กำลังใจพระเอกน้อยหน้ามนน้องดลธนาดลค่ะ ถือว่ามารบ่มีบารมีบ่เกิดนะคะ ให้สู้ต่อไป ถ้าเฮายังเดินอยู่เส้นทางนี้นะคะ ก็สิมีเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เฮาต้องเข้มแข็ง แล้วก็ปล่อยผ่าน เบิ่งอย่างหัวหน้านกพงศกร วิธีเอาตัวเองให้รอดจากสิ่งพวกนี้ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ ให้น้องๆ ทุกคนสอบถามหรือว่าเอาตัวอย่างอย่างบอสบอสที่เพิ่นยืนอยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็แล้วกันค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นกำลังใจให้น้องดลธนาดลนะคะ สวัสดีค่ะ